การทาครีมกันแดดแบบยั่วๆ
ทาครีมกันแตก
อ๋อดูนะครับ ตอนนี้รับสมัคร
เนี่ยเราก็ทาฉีดสเปรย์ลงสเปรย์เสร็จปุ๊บแล้วเราก็ลูบให้มันทั่ว
รับสมัครคนทาครีมไหม
เสร็จปุ๊บ โอ้โหก็อีสานเล่นอยู่
ต่อต่อ
เอาไหมหนึ่งสองสาม
ต่อ
แล้วก็ลงสเปรย์ให้มันทั่วๆเสร็จปั๊บ เราก็ทาให้มันทั่วทีเนี้ย
อ่า
ลูบให้มันทั่ว
อ่า
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วไอ้ข้างนี้ล่ะ
ฮะ ไว้อย่างนี้แหละ อ๋อ ผิดข้าง
อ่านี่มันต้องมีคนทาครีมให้สิ
ไม่ต้อง เอ๊ะ ไม่
เดี๋ยวพี่ทาให้
ไม่ต้อง นี่ด่าเราซึมเลยนะ
ซึมเข้าผิว
ซึมเศร้า
อ๋อซึมเศร้า อ๋อ เฮ้ย
พี่ดาตรงนี้ให้ผมหน่อย
ใช้ลิ้นทาดีกว่า
เย้
Oh no!